สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ เดินทางกันมาเที่ยวที่ม่อนหมอกตะวันนะครับ เป็น ที่ท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ครับ แต่ก็น่าจะเกือบสองปีนะครับ ผมเคยจะมาแล้วครับ ช่วงนั้นโควิดแล้วเขาก็ปิดไปครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว สวยครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ก็ที่พักอันนี้เขาก็ปลูก ดอกเสี้ยวนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศมันสวยเพิ่มอีกครับ นะครับ อยู่บนเขาสูงครับ ม่อนหมอกตะวันเนี่ย แล้วก็มองไป เห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบก็จะเป็นภูเขาที่สลับซับซ้อนสวยงามนะครับ อันนี้ผม มากางเต็นท์ที่แคร่นะครับ เขาคิดคนละสองร้อยบาทนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงครับ ช่วงนี้แนะนำให้เพื่อนๆรีบมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะมากครับ แต่บรรยากาศจริงๆสวยมากครับ แล้วก็พวก หมูกระทะ เห็นเขาบอกว่าประมาณชุดละสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบครับ ของกินข้างบนมีขายเยอะครับ ร้านข้าวร้านอะไรครับ ที่พักที่ผมห้องน้ำก็ดีครับ แยกเป็นสัดส่วน แยกห้องอาบน้ำ ห้องส้วมอะไรเป็นสัดส่วนดีครับ สะอาดครับ แนะนำให้เพื่อนๆมากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมอกกันช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าเนี่ยครับ หมอกจะเยอะครับ วันที่ผมไปโชคดีครับ ฝนไม่ตกครับ หมอกก็จะฟุ้งมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับ นะครับ ตอนเช้าเราก็ตื่นมาถ่าย วิวบรรยากาศที่มีหมอกฟุ้งๆนะครับ สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับ ที่นี่ แนะนำให้มาครับ ดอกไม้ ช่วงนี้ดอกไม้กำลัง กำลังมีนะครับ ต้องมาช่วงนี้ครับ สวยจริงๆครับ บรรยากาศกลางคืนก็ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ ในวันที่ผมไปครับ แต่น่าจะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆโทรไปถาม ที่พักก่อนนะครับ ก่อนจะมาครับ ข้างบนสัญญาณมีครับ สี่จี เต็มๆเลย เอ เอส นะครับ แต่ค่ายอื่นผมไม่มั่นใจครับ
แนวตั้งหรือผู้แทนผู้แทน
ของกินไม่ต้องกลัวครับ ข้างบนมีครับ แต่ก็ราคากลางๆครับ ไม่ ไม่ถูกไม่แพงมากครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ